ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເປັນມື້ຕອນແລງວັນສຸກເນາະທຸກຄົນ ກໍເຮົາພາທຸກຄົນມາຢູ່ທີ່ສະຖານີຂົນສົ່ງໂດຍສານສາຍໃຕ້ ເຊິ່ງອ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າລາວຄ່ອນຂ້າງມາກັບມາປົກກະຕິແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາຈະພາທຸກຄົນມາອັບເດດເບິ່ງຢູ່ໃນສະຖານີຂົນສົ່ງໂດຍສານສາຍໃຕ້ນີ້ວ່າ ຈະມີຜູ້ໂດຍສານເຂົ້າມາໃຊ້ບໍລິການໜ້ອຍຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ ເວລານີ້ກໍເປັນເວລາປະມານຫ້າໂມງແລງ ຫຼືວ່າ ສິບເຈັດໂມງນັ້ນເອງເນາະ ດຽວเราจะพาทุกคนมาเราอัปเดตเบิ่งอยู่ทางด้านในนี่ว่าจะมีผู้โดยสารน้อยหลายส่ำใดเนาะ คือที่เราเห็นเนาะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วก็จะมีอ่าพนักงานที่อยู่บรรดาแขวงใกล้เคียงเนาะ โดยเฉพาะมันแถวไกลเนาะ แถวเมืองท่าพระบาทบ่ หรือว่าแถวบริคำไส แถวอ่าปากซัน คำม่วนจั่งซี้เนาะ เขาก็จะมักเดินทางกลับ แล้วก็พวกที่อยู่แขวงใกล้ๆทางใต้ก็จะกลับ แต่ว่าโดนๆเขาเจ้าจะกลับนะ จะต่างจากพวกที่แขวงใกล้เคียงจะกลับดู๋แด่หนึ่ง เพราะว่าค่าโดยสารมันจะถูกลงเนาะ คันแขวงไกลก็ต้องได้แบบว่าโดนๆค่อยกลับ จะบ่ได้เสียเงินหลายเนาะ ทางด้านในจะเป็นห้องขายปี้ เข้ามาทางด้านในก็จะรู้สึกว่ามีคนค่อนข้างหลายทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลาะเบิ่งในห้องซื้อปี้นี่ แล้วก็นอกจากนั้นเราจะพาทุกคนออกไปเบิ่งบริเวณหม้องรถโดยสารมันจอดเนาะ อันนี้ก็จะเห็นผู้โดยสารที่มานั่งรอท่ารถออก มานั่งอยู่นี่น่าจะได้ปี้แล้วเนาะ ก็คือที่เราเห็นอ่ากำลังไปซื้อปี้เห็นจะมีเวียงจันทน์ปากเซนี่ที่กำลังซื้อปี้ อยู่ในสถานีขนส่งโดยสารสายใต้นี่ทุกคน จะมีสายเหนืออยู่สายหนึ่งก็คือเป็นรถสายเชียงขวางเนาะ เพราะว่าเชียงขวางมันจะไปได้อ่า พุ่นละลงไปฮอดปากซันแล้วมันจะมีทางขึ้นก็คือไปทำทางท่าโทมท่าเวียงเนาะทุกคน ขึ้นไปทางเชียงขวาง ก็จะเชียงขวางจะมีอยู่หลายทาง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปชมภาพบรรยากาศอยู่ทางด้านนอกเนาะ ก็คือเป็นบ่อนรถโดยสารมันจอดหรือว่ารถเมล์รถตู้ต่างๆแล้วเนาะ อยู่ทางด้านนอกพี่ก็มีเนาะ นอกอาคารก็จะมีเป็นระเบียง แล้วก็เป็นร้านขายเครื่องทุกคน รู้สึกว่า ถ้าเราเทียบใส่คิวรถสายเหนือที่เราได้ไปถ่ายในช่วงแล้วนี่ก็ถือว่าจะค่อนข้างว่าหลายกว่าคิวรถสายเหนือหลายเนาะ เพราะว่าสายใต้มันจะบ่ค่อยได้รับผลกระทบจากอ่าการเปิดนำใช้รถไฟลาวจีนหลายปานใด เพราะว่าทางใต้เรายังบ่ทันมีรถไฟเนาะทุกคน อยากจะพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ในนี้แล้วก็จะเบิ่งว่ามีรถสายใดแด่ จะมีปากเซ เซกองเนาะ แล้วก็หลักซาว หลักซาวก็จะเพิ่นละซอดทางชายแดนเวียดนามเนาะ ซึ่งอยู่ในนี้จะมีอ่ารถโดยสารสายต่างประเทศนำได้ทุกคน จะมีไปเวียดนำเนาะ ซึ่ง <laughs> เราเคยมาส่งพี่น้องไปเรียนอยู่เวียดก็ได้มาขึ้นมาขึ้นรถเมล์อยู่นี่เนาะ จะมีบนจอดรถกว้างๆเลยอยู่ทางด้านหลังของอาคารผู้โดยสารเนาะทุกคน แล้วก็จะมีรถแต่ละสายมาจอดรอท่าผู้โดยสารแล้วก็บางสายที่เพิ่นมาแต่ทางนอก หรือว่าเดินเดินมาแต่ทางต่างแขวงก็มาจอดเอาผู้โดยสารลง หลังจากผู้โดยสารลงแล้วได้เห็นบ่ทุกคนคือรถตู้อู้มีแต่ต่างประเทศบ่ฮู้ว่ามาแต่แขวงใดนะ น่าจะแม่นรถตู้ของโรงแรมที่เขาเจ้ามาส่งบรรดานักท่องเที่ยวที่จะขึ้นรถเมล์เนาะน่าจะออกไปเที่ยวอยู่ทางต่างแขวงรู้สึกว่าอู้หลายหลายนี่ให้เบิ่งทุกคน รถเมล์ที่บรรดามีบรรดานักท่องเที่ยวต่างประเทศหลายนี่จะไปไสตามที่เราเห็นนี่เป็นภาษาเวียดทุกคนน่าจะแม่นเพิ่นจะเดินทางไปเวียดอ่าจากที่เบิ่งจะเป็นนักท่องเที่ยวจากโซนยุโรปค่อนข้างหลาย อู้เอ้อมาแล้วก็แยกกันนะน่าจะเป็นมาคนละทัวร์มาคนละกลุ่มกันทุกคน เดี๋ยวไปรอเบิ่งทางด้านในว่าข้างหน้าเบื้องหน้ารถคันนี้กันว่าเป็นรถโดยสารสายใดนะอันนี้จะเป็นไปทางโอ้นั่นน่าจะสายต่างประเทศจะอยู่บริเวณนี้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาษาเวียดไว้อันนั้นน่าจะเป็นไปทางเวียดนามเนาะนี่เอ้อบ่เห็นติดภาษาลาวทุกคน อันนี้น่าจะเป็นสายทางเวียดนามนี่นะเอาเวียงจันทน์แต่ว่าเป็นเป็นตัวหนังสือเวียด <laughs> ฮานอยเวียงจันทน์ทุกคนนี่นี่นักท่องเที่ยวต่างประเทศ มาขึ้นรถฮานอยเวียงจันทน์จะไปเวียดเนาะต่างประเทศโอ้คือขึ้นหลายทุกคนถ้าเทียบใช้ช่วงที่เอามาถ่ายช่วงอ่าโควิดใหม่ๆเนาะปัจจุบันนี้ถือว่ารถก็หลายคนก็หลาย รวมถึงว่ามื้อนี้เป็นมื้อแลงของวันศุกร์แด่มาข้างในนี้ด้านนี้จะเป็นร้านอาหารเนาะจะมีเป็นร้านอาหารแบบเป็นอ่าอาคารตึกห้องแถวนะอยู่ทางเบื้องนี้ จะเป็นร้านอาหารเลียนไปทุกคนเลย แต่ว่าสายนี้ที่เอาถ่ายมานี่ทุกคนหนังสือเวียดหมดเลยหนังสือเวียดก็มีหลายนะทุกคนอ่ารถรถเวียดนี่ก็มีหลายหลายสายเนาะจะมีไปแต่ละสายว่าจะไปฮอดแขวงใดแด่นะเพราะว่าเวียดมันก็มีหลายแขวงเลยมันจะมีขึ้นหลักซาวไปไปชายแดนหลักซาวก็มีหรือว่าไปทางเซโปนออกทางพุ่นแหละซอดสู่ด่านก็จะฮ้องว่าด่านหยังแถวที่ทางเซโปนเราก็บ่บ่แน่ใจทุกคน <laughs> ไปโดนแล้วเราเคยไปเทื่อนึงแต่ว่าลืมแล้วเนาะก็จะมีบรรดาผู้โดยสารที่ก็จะหิ้วข้าวก็มานั่งกินข้าวกินอาหารอยู่บริเวณนี้เนาะเพราะตอนนี้ตะเวนเริ่มตกแล้วเพราะตอนเราเปิดคลิปมันห้าโมงถือว่าตะเวนตกเบื้องนี้มันบังแดดแล้วก็มีผู้โดยสารมานั่งกินอาหาร มาโซนนี้นะจะเป็น ส่วนรถขนเครื่องเนาะก็เห็นรถขนเครื่องกำลังเอาเครื่องลงเต็มเลยเครื่องเอาวางแบบนี้เลยทุกคน วางไว้นี่เต็มเลยทุกคนเนาะกะถ้าไผลงมาเบิ่งเนาะถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวไปรอเบิ่งบริเวณทางด้านน่าจะเป็นอันสายภายในอยู่บริเวณนี้เนาะประมาณตามตามหาเบิ่งเนาะสายนี้เป็นสายต่างประเทศไปส่วนหลายจะเป็นเวียดนามแล้วนี่จะเป็นสายต่างแขวงแล้วต่อไปพุ่นจะมีรถตู้รถตู้น่าจะเป็นสายแบบว่าใกล้ๆคือตัวอย่างว่ารถปากสันบ่แถวอ่าท่าพระบาทจังซี่นะเพราะว่าแถวท่าพระบาทแถวปากสันนี่มันจะมีมีหลายสายเพราะว่าประชาชนก็ค่อนข้างว่าเที่ยวเที่ยวดูได้นะเพราะว่ามันใกล้เด้บางคนก็อิงตามเงื่อนไขว่าสะดวกเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ละมื้อบ่หรือว่ามาอยู่พี่เป็นทิศแล้วก็เดินทางกลับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่สะดวกของไผมันก็อันนั้นแม่นอิงตามความสะดวกเนาะอันนี้เป็นรถเวียงจันทน์หลักสาวทุกคนรถคันสีเขียวเป็นรถเมล์น้อยเนาะนี่ก็คิดว่าน่าใกล้จะออกแล้วเพราะเครื่องถึงจะเต็มแล้วทุกคนทางแอร์รถมันก็กำลังจัดเครื่องอยู่คิดว่าน่าจะออกไปภายนี้ทางผู้โดยสารก็ว่าลั่งมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าหลายๆห้องการก็น่าจะเลิกห้าโมงเนาะเพราะว่าเขาเริ่มท้ายห้าโมงผู้โดยสารจะเริ่มมาหลายกับช่วงผู้ละทุกคนช่วงประมาณหกโมงเนาะเพราะว่ารถรถเที่ยวหกโมงเอิ้นว่าคันจองจองเที่ยวหกโมงมันจะสะดวกกว่าเพราะว่าเขาจองเที่ยวห้าโมงจังซี่นะคันห้าโมงแล้วส่วนเลิกการสี่โมงก็ก่อนจะออกจากเขตตัวเมืองรถติดรถหยังนะก็ถือว่าค่อนข้างยุ่งยากเนาะจะมีตึกอ่าประมาณสี่ชั้นอยู่ทางด้านหลังคุณทุกคนเราบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหยังแต่ว่ารู้สึกว่าเศร้าๆเนาะน่าจะเป็นโรงแรมที่พักหยังจักอย่างนี่แหละเขตนี้จะเป็นเขตรถแท็กซี่แล้วก็รถอ่าตุกๆเนาะ <laughs> โอ้จากในเราเว้าเมื่อกี้เป็นเป็นรถขนส่งภายในตัวเมืองนี่นะว่าเวลามารับพี่น้องครับอย่างเดียวแล้วก็รถปักสันอยู่นี่อ่าปักสันนครหลวงจันทน์ก็ถือว่าเราพาทุกคนเลาะค่อนข้างนั่นแหละเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งด้านในหน่อยนึงพอเห็นรถมาเข้าไปด้านในน่าจะเป็นห้องแรมเวลามีทัวร์มีหยังก็จะน่าจะจองอยู่แบบนี้นะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเบิ่งเพื่อความแน่ใจทุกคน แล้วก็ห้องน้ำทุกคนถ้าว่าใครบ่ฮู้เนาะห้องน้ำอยู่พี่ก็มีแล้วก็อยู่ทางด้านในอาคารบ่อนเราเปิดคลิปพุ่นก็มีเนาะก็ถือว่าสะดวกสบายเรื่องห้องน้ำจะมีรถปักเซเวียงจันทน์แล้วก็รถอัตตปือเนาะมีอัตตปือนำเวียงจันทน์ปักเซอัตตปือรถที่ไปฮอดอัตตปือน่าจะ <laughs> เรียกว่าได้มีโอกาสได้ผู้โดยสารหลายกว่าเพราะว่าสิไปลงปักเซลงแขวงที่ผ่านเขาก็สามารถไปได้เนาะไปเบื้องนั้นในเพราะคลิปมันจะค่อนข้างยาวแล้วเดี๋ยวไปทางด้านในเราจะปิดคลิปเลยอันนี้เป็นรถเตียงนอนรถสารวันเรายังบ่ทันเคยขี่รถเตียงนอนจักเทื่อทุกคนตะกี้เราเคยขี่รถเมล์ตั้งแต่สิเว้ากับสมัยเก่าทุกคนรถเมล์สมัยเก่าแปลว่ารถเมล์เอาตั้งตั้งอย่างเสริมพุ่นนะ <laughs> ตั้งแต่สมัยใหม่มานี่รถเมล์สองชั้นรถเมล์เตียงนอนนี่บ่ได้ขี่จักเทื่อทุกคนโอ้อันนี้เราบ่แน่ใจว่าเขาเจ้ามาจอดเอาเอาเครื่องบ่หรือจั่งใดหรือว่าต้องจอดรอท่าเข้าคิววะเพราะมันจะเห็นว่ารถเต็มบ่เต็มเลยอันนั้นน่าจะเป็นกำลังจะเอาเครื่องขึ้นแล้วก็ด้านนี้โอ้คันนี้ห้าก็มาจอดเมื่อกี้เอาเครื่องลงทุกคนก็ยังคือบ่จอดคิววะ <laughs> ก็จะพาทุกคนรอเบิ่งประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่เบิ่งมาจอจะนี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนสุดท้ายนี้ก็จะขอปิดคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะไปแล้ว